ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง สิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการประจาของอัลเบิร์ต คามู เป็นปัญหาของการเสรีภาพ และอาจจะหลายหลายคนจะรู้จักกามูน้อยเกี่ยวกับมุมมองของเขาเกี่ยวกับความไร้สาระของโลกนี้และชีวิตของเราเอง และจะรู้สึกว่าก็มันไม่ค่อยดีไม่ชอบ มุมมองนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะเข้าใจความ ไร้สาระ ซึ่งเขาพูดถึง อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีคุณ ดูความหมายของชีวิตของคุณ และจะให้มันรู้สึก เสรีภาพจริงๆ มากกว่าเคยรู้สึกมาก่อนนะครับ มาวิเคราะห์กันแบบที่ชวนให้คิด และเข้าใจง่ายกันดีกว่า วันนี้เราจะพูดถึงแนวคิดสำคัญ 2-3 ประการ โดยเน้นที่วิธีการที่กามูคิดหมายเกี่ยวกับเสรีภาพในบริบทของความไร้สาระ ถ้าจะหลายๆคนจะรู้จักชื่ออัลเบิร์ต คามูเพราะว่า เขาเป็นนักเขียนนักปรัชญา ที่ประเทศฝรั่งเศส และใน ผลงานของเขาเขา ถามคำถามที่สำคัญมากและเก่ามากในมนุษยธรรมชาติ ซึ่งเป็นชีวิตของเรามีความหมายอะไร และกามูได้ตอบว่า ชีวิตไม่มีความหมายเลย เนื้อแท้ แต่ว่าและว่า เขา ให้คำถึงไร้ความหมายนี้เรียกว่าความไร้สาระ เมื่อเราเผชิญกับสิ่งที่ไร้สาระกามูบอกว่าเรามีทางเลือกสองทาง เราสามารถปฏิเสธชีวิตและยอมแพ้ ซึ่งนำไปสู่สิ่งที่กามูเรียกว่าการฆ่าตัวตายเชิงปรัชญา หรือเราจะยอมรับสิ่งที่ไร้สาระอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นจุดที่เรา พบกับอิสรภาพ ในรูปแบบที่แท้จริงที่สุด แต่การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไร้สาระจะทำให้เราเป็นอิสระได้อย่างไร มาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า เมื่อกามูตอบว่าชีวิตของเราไม่มีความหมายเลย อาจจะบางคนจะรู้สึกน่ากลัวใช่ไหม แต่กามูบอกกับเราว่า มันไม่ได้เป็น สิ่งน่ากลัวแต่ว่าเป็นสิ่งที่ สุดยอดเพราะว่าเราจะมีอิสรภาพจริงๆ เพราะ ถ้าชีวิตของเรา ไม่มีความหมายเนื้อแท้ ก็เรามีอิสระ จาก การรุนแรงค้นหาความหมายจากศาสนาหรือ อุดมการณ์อะไร เพราะว่าเราสามารถ ถ้าเรามีอิสระจากสิ่งเหล่านั้น เรามีอิสระที่จะก่อสร้างความหมายของเรา ส่วนตัว และเราไม่ต้องมีความรุนแรง แสวงหาความหมายอะไร เพราะมันไม่ได้เป็นอยู่ และอัลเบิร์ต คามูได้เขียนว่า ความไร้สาระไม่ได้ปลดปล่อย แต่ผูกมัด ไม่ได้อนุญาตให้กระทำการทั้งหมด ทุกสิ่งได้รับอนุญาตไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรต้องห้าม อีกนัยหนึ่ง แค่เพราะชีวิตไม่มีความหมายโดยเนื้อแท้ ไม่ได้หมายความว่าเราควรตกอยู่ในความโกลาหลหรือความว่างเปล่า กามูไม่ได้สนับสนุนแนวคิดอะไรก็ได้ในแง่ศีลธรรม แต่เขากำลังบอกว่าแม้ชีวิตจะไม่มีจุดมุ่งหมายในจักรวาล แต่เราก็ยังสามารถสร้างความหมายผ่านการกระทำ การเลือกและวิธีที่เราใช้ชีวิตในปัจจุบันได้ นั่นคือจุดที่ อิสรภาพที่แท้จริงเข้ามามีบทบาท ดังนั้นอิสรภาพนี้มีลักษณะอย่างไรกันแน่มาทำให้ชัดเจนกัน กมูโต้แย้งว่าอิสรภาพไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากสภาพความเป็นมนุษย์หรือค้นหาความหมายที่สูงกว่า และเหนือโลก แต่หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ภายในสภาพความเป็นมนุษย์ โอบรับมัน เขาพูดว่าการใช้ชีวิตในประสบการณ์หรือชะตากรรมเพราะเจาะจงคือการยอมรับมันอย่างเต็มที่ อีกนัยหนึ่ง อิสรภาพจากการยอมรับชีวิตตาม ที่เป็นอยู่ ทั้งความงามและข้อจำกัดของมัน การปฏิบัติสิ่งยั่วยุที่จะค้นหาความหมายที่ไม่มีอยู่จริง ทำให้เราเป็นอิสระที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง อิสรภาพนี้มีรากฐานมาจากการตระหนักรู้ การรับรู้ สถานการณ์ของเรา ในจักรวาลที่ไม่มีความหมาย ทำให้เรามีอิสระในการกระทำโดยปราศจาก ภาพลวงตาหรือความหวังเท็จ ขอยกตัวอย่างให้คุณฟัง ลองนึกถึงซิซิฟัส คุณคงรู้จักผู้ชายจากเทพนิยายกรีกที่ถูกกำหนดไว้ให้พนักก้อนหินขึ้นไปบนภูเขาชั่วนิรันดร แต่สุดท้ายกลับต้องเห็นมันกลิ้งลงมาอีกครั้ง กามูใช้ซิซิฟัสเป็นสัญลักษณ์แทนความไร้สาระของการดำรงอยู่ของมนุษย์ ชีวิตของเขานั้นไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง เขาติดอยู่ใน ธุรกิจ สามชาติไม่รู้จบนี้ แต่กามูกล่าวว่าเราต้องจินตนาการถึงซิซิฟัสที่มีความสุข ทำไมนักหรือ ก็เพราะซิซิฟัสยอมรับชะตากรรมของเขา เขาตระหนักดีว่าสถานการณ์ของเขานั้นไร้เหตุผล แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในสถานการณ์นั้น โดยค้นหาอิสรภาพในการพนักหินก้อนนั้น นี่คือหัวใจสำคัญของแนวคิดเรื่องอิสรภาพของกามู มันไม่ได้เกี่ยวกับ ท่าทาง ที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญ หรือการค้นหาคำตอบสุดท้ายสำหรับความหมายของชีวิต แต่อิสรภาพนั้นพบได้ในช่วงเวลาปัจจุบัน ในที่นี่และตอนนี้เมื่อเรายอมรับความไร้สาระและเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป กามูกล่าวว่าไม่ว่าความไร้สาระจะดูล้นหลามเพียงใด อิสรภาพนี้ยังคงอยู่ในจิตสำนึกของมัน เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ การมีอยู่ในแต่ละช่วงเวลาและค้นหาความสุขในการต่อสู้นั้นเอง นั่นคือสิ่งที่กามูเชื่อว่าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่การหลีกหนีจากการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิต แต่คือการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่กันนั้น และอาจจะบางคนจะถามว่านี่มีความหมายอะไร ต่อผม กามูจะบอกว่าถ้าเราจะหยุดค้นหาความหมายสูงสุดของเรา และเข้าใจว่ามันไม่เป็นอยู่ เราจะมี อิสระในการเลือกใช้ชีวิตของเราอย่างไร เราจะทำตาม สิ่งแท้จริง ต่อตัวเราเพื่อตัวเรา และเราจะ เข้าใจว่า เราสามารถ ก่อสร้างคุณค่าและ เหตุผลของชีวิตของเราโดย อิสรภาพที่มาจากความเข้าใจไม่มีความหมาย นอกเรา แต่มี ความสาระซึ่ง ก่อสร้าง ภายในตัวเราเอง ความไร้สาระอาจทำลายภาพลวงตาที่ปลอบประโลมใจได้ แต่ก็เปิดโลกแห่งความเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ในแง่หนึ่ง กโมกำลังบอกว่าการยอมรับความไร้สาระนั้นทำให้เราได้ สิทธิในการตัดสินใจกลับคืนมาเรากลับมา มีอิสรภาพอีกครั้ง ขอบคุณมากทุกคนที่ได้มาวันนี้นะครับ อย่าลืมที่จะไลค์และ subscribe และถ้า วิดีโอนี้ได้ ให้คุณมีคำถามหรือเปลี่ยนแนวคิดของคุณเกี่ยวกับอิสรภาพหรือความหมายของชีวิต ขอ ให้คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ และ ผมหวังว่าเราสามารถเจอกันอีกในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ